รู้สร้างพุทธะในจิต อย่าหลงภายนอกมายา รู้อาณาจักรของจิต เห็นแดนศักดิ์สิทธิ์นิพพาน นิพพานเป็นของท่าน แสงทองผ่องอำไพ ละชั่วทำดี สวัสดีค่ะท่านอุโสกาลมิตรที่รักทุกๆท่าน วันนี้คลิปนี้หนูจะมาเล่า จีเต็กลิ้มปรัชญาแห่งการพ้นทุกข์ ดังต่อไปนี้นะเจ้าค่ะ สุขแท้อยู่หนใด ชีวิตวุ่นวายทุกข์ สุขแท้อยู่หนใด ทำไมจึงสุขได้ ไม่ต้องวุ่นวายใจ สุขด้วยทางสงบ ทุกข์นั้นอยู่หนใด ทางสงบอยู่ไหน อยู่ที่ใจรู้ใจ ทุกคนย่อมสุขได้ ไม่ต้องเดินทางไกล ทุกสิ่งรู้ว่างเปล่า เวลาผ่านก็ไว ชีวิตล้วนมีค่า อย่าปล่อยค่าสูญไป จิตเดิมนั้นสูงส่ง สูงค่ากว่าอื่นใด จิตนิ่งทางสงบ พ้นทุกข์ด้วยรู้ใจ สงฆ์คือมนุษย์ คนคือคน มนุษย์คือคน อย่าหลงตน หากเพียรบำเพ็ญได้พ้นทุกข์ พ้นทุกข์บรรลุจึงเหนือคน ร่างกายของมนุษย์ต้องอาบน้ำให้สะอาดทุกวันฉันใด จิตใจของมนุษย์ก็ต้องชำระให้บริสุทธิ์ทุกวันฉันนั้น วันนี้ท่านชำระจิตใจของท่านให้บริสุทธิ์ดีแล้วหรือยัง โอมมณีปมีหงนะโมกงซีอิมพอสัก องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำหวานหวานหูก็ไร้ค่า คำสัตย์ไม่หวานชื่นไม่หาย คำหวานหวานผ่านทุกข์ก็ตาม คำสัตย์สอนจิตไม่รู้ลืม คำสัตย์เคืองหูไม่หวานหู ข่มจิตทำได้ก็เป็นหวาน คำหวานหวานหูผ่านไม่นาน หวานกลายเป็นขมปวดร้าวทรวง คำสอนพุทธองค์ล้วนเป็นสัตย์ คำสัตย์หวานจริงสุขใจหนอ ไม่มีคำสอนใดจะหวานปาน หวานปานคำสอนพุทธองค์ คำสอนพุทธองค์เหนือคำสัตย์ มวลสัตว์ได้พึ่งพ้นทุกข์หนอ พ้นทุกข์ด้วยพึ่งพุทธองค์ บารมีพุทธองค์ล้นปฐพี องค์พระอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์กวนอิม พระอวโลกิเตศวรบรมมหาโพธิสัตว์ บารมีพระแม่สุดประเสริฐ ประเสริฐบารมีเหนือโลกี คนดีคนชั่วท่านโปรดทั่ว โปรดทั่วไม่เว้นชั่วหรือดี รูปปางปรากฏสามสิบสอง สามสิบสองรูปปางเหนือโลกดี ทิพวารีอมตะทรงโปรยหลั่ง โปรยหลั่งสารทิศดับทุกข์ดี ธรรมนาวาทรงทั่วทุกหนแห่ง ทุกหนแห่งทรงทั่วโปรดสัตว์ดี ศรัทธาสวดวอนล้วนได้จิต ได้จิตวันทาสดุดี บารมีพระแม่ก้องประจักษ์ ประจักษ์บารมีเหนือปฐพี ขอกราบพระแม่ผู้ทรงศักดิ์ ทรงฤทธิ์ทรงศักดิ์ล้านล้านปี ท่านกวนอูมหาโพธิสัตว์ เทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ พระเจ้ากวนอูท่านซื่อสัตย์ สัจจะอย่างท่านหาไม่มี ลำบากสุดแสนจะลำบาก ไม่ทิ้งคำสัตย์สาบานดี เล่าปี่หมดตัวท่านจงรัก โจโฉใหญ่ยิ่งไม่สนดี เงินตาทองแท่งทั้งตาตั้ง ยามจากคืนหมดไม่ใยดี หาญหักห้าด่านใช่ผ่านง่าย พันลี้หาพี่โลกไม่มี ลำบากยากเกินความลำบาก องอาจเกินความองอาจดี พระชนม์ท่านสิ้นเกียรติยังก้อง เกียรติก้องสามก๊กคนรู้ดี ประวัติศาสตร์จารึกเป็นประวัติ ประวัติจารึกท่านแสนดี คำนำครั้งที่หนึ่ง จิตเป็นสิ่งที่มองด้วยตาไม่เห็น แต่ในบางขณะสติก็อาจบอกถึงการสัมผัสรู้ได้บ้าง แต่โอกาสมีได้น้อยหรือแทบจะไม่มีเลย ทุกคนอยากจะรู้ ต่างก็รู้ไม่จริง จิตนั้นมีอยู่ในมนุษย์ทุกรูปทุกนาม ตั้งแต่เมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์และอยู่ร่วมกันตลอดมาจนถึงวันตาย เมื่อสังขารตายดับไปแล้ว จิตก็ยังไม่ตายและคงเป็นอยู่ต่อมาอย่างที่รู้ทั่วกันว่า วิญญาณหมุนเวียนสับเปลี่ยนเป็นเช่นนี้ไปตลอด โดยจิตนั้นไม่เคยได้ตายเลย และคงอยู่เป็นผู้รับเอาทั้งบุญและบาปที่ได้ก่อทำขึ้น ในขณะที่สังขารนั้นยังมีชีวิตอยู่ ในฐานะอย่างเป็นเจ้าของ เป็นภาวะจำยอมโดยธรรมชาติที่ไม่อาจโต้แย้งหลีกเลี่ยงหรือขัดขืนได้ ทั้งโอกาสที่จะต่อรองกันก็ไม่มี ฉะนั้นในระหว่างที่ยังมีชีวิตอยู่ ก่อนที่จะพูดจะทำอะไรลงไป ขอได้โปรดรำลึกและเป็นห่วงถึงความเป็นอยู่ของเจ้าของในอนาคตนี้บ้าง และเพื่อความสุขในอนาคตที่ถาวรตลอดไปอย่างแท้จริง สิ่งที่เป็นบาปทุกอย่างพึงละเว้น ความดีทุกสิ่งอย่าละเลย แล้วท่านจะภูมิใจในสิ่งที่ได้กระทำ ความสว่างจะปรากฏเป็นของท่านในที่สุด วัย แปลว่า ความเสื่อมหรือการสึกกร่อน ความเสื่อมนั้นเป็นเรื่องของสังขาร อันสังเกตเห็นได้ชัดจากความเสื่อมที่ปรากฏในสังขาร ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยชรา แต่จิตนั้นหาได้เสื่อมหรือแก่ชราไปตามวัยของสังขารแต่ประการใดไม่ สังขารที่ปรากฏในสภาพเหี่ยวย่นอ่อนเปลี้ยเพลียแรงตามวัย แม้จะปรากฏมากสักเพียงใดก็ตาม แต่จิตนั้นก็หาได้เหี่ยวย่นอ่อนเปลี้ยเพลียแรงไปตามสังขารไม่ มนุษย์ย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามวัย ตามวิถีชีวิตและสิ่งแวดล้อม แต่จิตนั้นก็ยังมีสภาพความเป็นอยู่เหมือนเดิม ปราศจากการเปลี่ยนแปลง จิตเดิมของมนุษย์นั้นเหมือนดวงแก้วที่สว่างไสวไร้ราคีบริสุทธิ์ สะอาดหมดจด เพียบพร้อมสมบูรณ์ เหนือความหวั่นไหว การเกิด การดับ เป็นปัจจัยที่มาของพลังทั้งปวง แต่เมื่อได้เวียนผ่านมาเกิดเป็นมนุษย์ ดวงแก้วที่สะอาดหมดจดนี้ก็ต้องมัวหมองไป เพราะกิเลสราคะตัณหา และโลภโกรธหลง เมื่อการเวียนว่ายตายเกิดถี่มากขึ้น ด้วยผลของบุญบาป อุปนิสัยใจคอทั้งดีและชั่ว ก็ยิ่งทวีฝังลึกแน่นเข้าไป ในอายตนะมากขึ้นทุกทีตามลำดับ ดวงแก้วที่ใสสะอาดนี้ได้ถูกกลบทับมืดมิดจนแทบจะไม่มีโอกาสได้เห็น การบำเพ็ญสมาธิจิตก็คือ การชำระขัดเกลาจิตหรือดวงแก้วนี้ให้คืนสู่สภาวะที่สะอาดหมดจดเหมือนเดิมนั่นเอง การชำระนี้พูดได้ง่ายแต่ทำได้ไม่ง่าย การปฏิบัตินั้นจำต้องใช้เวลาตามขั้นตอนและวิธีการด้วยความเพียรที่สม่ำเสมอ ถึงแม้จะมีวิธีการและขั้นตอนก็ตาม แต่ถ้าได้ลงมือทำกันอย่างจริงจังแล้ว ก็ดูเหมือนไม่มีอะไรจะยากเย็น การเดินทางระยะไกลเป็นพันลี้ ก็สามารถเดินให้ถึงได้ด้วยการเริ่มต้นจากจุดเดินที่ปลายเท้า การปฏิบัติไม่จำต้องเปลี่ยนแปลงการเป็นอยู่ จงละอยู่กับที่ อยู่เท่าที่เป็นอยู่ อย่าพายเรือหาน้ำ อย่าขี่โคหาโค การสำเร็จอยู่ที่จิต การพิจารณาก็อยู่ที่จิต อย่าหลงชมบารมีผู้อื่น อย่าลืมทิ้งบารมีจิตเดิม ไม่ต้องขึ้นเขาหรืออยู่วัด ไม่ต้องบุกป่าฝ่าดง จงวางอายตนะทั้งหมด ทำตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อม ปฏิบัติให้ต่อเนื่อง เรื่อยๆ เรียงๆ เมื่อความเพียรทำได้ถึงจุด ความสว่างก็จะปรากฏขึ้นเอง ถ้าชำระได้หมดก็คือพระอริยเจ้า ถ้าชำระได้ไม่หมดก็จะลักหลั่นต่ำลงมาตามลำดับ จนเป็นปุถุชนธรรมดา ตามสภาพธรรมชาติที่เป็นจริง